ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับสาขาวิชาที่ สี่ สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ
การศึกษาพิเศ ษ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ได้ยินบ่น้อค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ สวัสดีครับ ผม บีซี น้องไส้หลาสตางค์ที่นภัสค่ำมัก
สวัสดีค่ะ หนู จี ซี น้องสาวหล่าพรทิพย์คงนินสวัสดีค่ะ ปาเจราจาริยาบูชาครูนำพาสางวางแนวคำสอน เอื้ออาทร ครูสอนศิษย์ให้ได้ดี
บาดนี้ นา บอละบวนเบิกฟ้า ไข่งามเอี่ยมปอง ดาวดึงเบยห้องทางแจ้ง แม่นพระธรรม ถึงเพลาวิธีลำออกพรรษาฟ้าตื่น ยืนสิบหาคำคอย แม่นพระธรรม โปรดสวรรค์สันฟ้าวาสางามสามเดือนซื่น หมื่นพระพรหมโกดหอยนำกอมแม่นพระธรรม ถึงเพลาวิถีลำออกพรรษาฟ้าตื่น ยืนสิบห้าคำคอยยาวย่อยสิบเอ็ดเดือน แนววิธีบ่เลื่อนประเพณีได้ตั้งต่อ ขอสมมาบูชากมโคโดมเจ้า ศาสดา โอ้ยนั่นละนา
ละบัดนี้ ของแต่ข่าวเสียงขานก้าวนั้นมา สมัยโบราณเพิ่นพา เข้ามาน้อมนำนาที ออกพรรษาวานี้ ประเพณีของเก่า ไล่เหือไฟถวายเจ้า พุทธองค์ผู้ทรงแจ้ง แสงเฮืองห้องสองน้ำไฟกามน้ำคง เป็นสายยองซื้อไว้ เหือไฟนี้ ที่ถวาย แนว เฮืองเฮืองเลืองเลืองเสื่อมของใส่ห้องห้องแม่นาที ถวยพระธาตุจุลามณีอัญชุลีพุทธบาทอภิวาทขอมสักกา เหือไฟให้ไหลล่องลองไป นำของแม่ของข้า นบเอามือมาขอขมา น้อมวันทา พุทธองค์ผู้ดำรงทรงแสงธรรม เหือไฟไหลลงล่องของเหลืองทองทองทรงธารา ถวายเป็นพุทธบูชาหีถ้อยของไหลเหือไฟ น้อมถ้วยไทยพระพุทธบาท
อ้ายนี้ ได้มาพบพอมาเห็นเนื้อทองงามของนี่เด แม่นผู้ใดปันแต่งเจ้ามาจึงงามโสภาคิ้วโกงตาหวาน อายมาเห็นอยากไข่คำคานคำหวานหวานกับน้องได้บ่ บุญหลายที่ได้มาพบพอโอ้นอน้องนอบ้านน้องอยู่ใส
ไอ้เอ้ยไอ้สร้างมาเว้าไอ้สร้างมาก้าวย้อนย่องแท้ได้ น้องนี้เป็นคนขี้ลายบ่สมคำอายที่ก้าวย่องมา น้องนี้เป็นสาวหลวงพระบางอยู่แดนล้านสางที่เขาลือสา หากว่าอายบ่มีปัญหาเอาพ่อแม่มาสู่ขอได้เลย
มาพบกันงานบุญเหือไฟประเพณีไทยมีดนนานมา เฮียดเก่าแต่ปู่แต่ยาสืบสานกันมาหนอบูชาพุทธธรรม เหือไฟส่องแสงงามลำเป็นวัฒนธรรมของชาวอีสานมาพบน้องใจไอ้นี่เบิกบานโอแม่ตาหวานสาวลาวคนไทย
ไอ้เอ้ยน้องดีใจลำเมื่อได้ยินคำอายมาส่วนน้อง น้องนี้ยังบ่มีคู่ครองบ่มีไผไม้ปองน้องดอกไอ้จ้า ดังบุเพ อินมันแต่งมาใส่แน่นำพาเฮาได้มาห่วมใจ สัญญาต่อหน้าเหือไฟสาวลาวบ่าวไทยเฮามาสานสัมพันธ์
ลาลาลา ลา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  ลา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 
โอละวา มาสัมพันธ์ไมตรีสุดแสนยินดีพี่น้องลาวไทยได้มาพบ บุญเหือไฟความประเพณีซึ่งมือเป็นปีสุขีทั่วลาอยู่แดนเทวา
บุญพลาคำจุนหนุนนำน้ำใจ แม่คงบ่อาจหยุดไหล
สองเฮาลาวไทยสายสัมพันธ์มันแก่น
ลาลาลา ลาลา ลาลา ลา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 
บรบวนสีนวลปวงไว้นี่น้อขออวยพรต่อหมู่เจ้าสุคนอยู่ดีมี ให้เราแน่แฟงร่ำรวยเงินทองสุขลำสำราญบ่มีมัวมองดูดังแสงทองสุริยามไล
ข้าหนึ่งมือนี้สิจรลาไก่อำลานวลน้องพอกันข้าวใหม่หมู่เจ้าทั้งหลายจงได้โศกใจสวัสดีลาลาลา ลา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  ลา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 
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหนาเวลาหังมาลัยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลาหังดวนมา สำหรับมือนี้พวกเฮาน้องหลาคำแพงสาขาวิชาการศึกษาพิเศษขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เทค สวดสวดอีกแก๊กเทือแน่พี่น้องจะเป็นเพื่อนเสียงอ่อนเสียงหวานเดี๋ยวยับขึ้นมาทางไหนอีกจักน้อยนึงอีหล่า
สาขานี่เขาเปย์อยู่แล้ว
โอ้ยสงสัยมาแต่บ่อยแบกเอื่อยแบกอ่อยคือเอื่อยเพิ่นสันดอกจังว่าเสียงหวานป่านนี่เอื่อยเพิ่นมีสายาวามาแต่แบกอ่อยว่าสัน อ่าสำหรับสาขาวิชา
การ
การศึกษาพิเศษกับโอ้บ่ธรรมดาสมกับว่ามามืดบ่
แม่นค่ะ
มามืดอีหลีบ่ธรรมดาคักเดี๋ยว ก่อนอื่นสิให้น้องๆแนะนำตัวก่อนเนาะว่าซื้ออีหยังมาจากสาขาใดแล้วก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากท่านคณะกรรมการแล้วก็ อาจากท่านผู้ชมทางไลฟ์สดของเฮา
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องสาวหลาเข้าก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จี ซี น้องสาวหลาพรทิพย์คงนิน เป็นตัวแทนน้องหลาคำแพงสาขาวิชาการศึกษาพิเศษค่ะก็ขอกำลังแห่งเชียร์แห่งใจจากท่านคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เบิ่งทางไลฟ์สดนำในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าเสียงหวานคือเอื้อย มาแต่ตัดอ้อยคือกัน อ่ะเดี๋ยวให้น้องสาวหลาเข้าแนะนำตัวนะคะตอนนั้นตอนนั้นทางคณะกรรมการเนาะ
ครับกะสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยครับ ผม บีซี น้องไส้หลาสตางค์ที่นภัสค่ำมัก จังได้กะฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเฮาในเด้อครับจากสาขาวิชาการศึกษาพิเศษพวกเฮามามื้อนี้พวกเฮาก็เฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่พวกเฮาจะเฮ็ดได้ล่ะครับขอบคุณครับ
ครับก็บ่ธรรมดาเลยครับสำหรับน้องๆสาขาการศึกษาพิเศษสมกับว่าเป็นมามืดอีหลีพี่น้อง ผมยังตื่นเต้นเลยได้ว่าโอ้บ่ธรรมดาครับ สำหรับสาขาวิชาการศึกษาพิเศษนะครับก็ทำเวลาไปทั้งเบิด
เก้าจุดห้าสาม วินาที
เก้าจุดห้าสาม วินาทีนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิให้ท่านคณะกรรมการนะครับให้คำแนะนำกับน้องๆสาขาวิชาการศึกษาพิเศษครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ่ะก็ต้องชื่นชมสตางค์นะกับฝ้ายนะครับ ก็ในหน้างานก็ถือว่าทำมาในระดับดีนะครับ ลูกก็ อ่าในส่วนของพลังเนาะพอดีอาจารย์ทีแรกก็ก็ฟังอ่ะโอเค แต่พอกลางๆมารู้สึกว่า พลังของเราสองคนจะจะลงอ่ะลูก นะครับอ่าในส่วนของในเรื่องของอิริยาบถอะไรต่างๆอ่ะมันจะมีบางช่วงที่เราลำเกี้ยวกัน มันอาจจะไม่ตรงจังหวะ แต่พอดูแล้วเหมือนเราจะโยกโยกตัวแต่มือไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะต้องไปพัฒนาต่อนะลูกเนาะนะส่วนผู้หญิงเนี่ยเสียงหวานนะเสียงหวานก้องกังวาน แต่ว่าดูแล้วอาจารย์ว่าขาดพลังไปนิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของครูนะครับ การลำล่องนี่มันจะยากหน่อยเนาะลูกมันถ้าหากว่าเราแบบสมาธิแบบหรือจิตหลุดไปแล้วเงี้ยแล้วดนตรีมันไม่ได้สดด้วยมันก็อาจจะทำให้เราแบบเลี้ยวซ้ายไปได้บ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นบาดแผลที่น่ากลัวสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าครูก็เข้าใจว่าการลำล่องเนี่ย มันก็จะต้องแบบฝึกเยอะๆนะครับอ่ะครูคิดว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนนะครับ แต่พอดนตรีสวมปุ๊บทุกคนเนี่ยมีวิญญาณความเป็นนักร้องเลยนะครับ คือร้องได้ดีทั้งสองคน แก้วเสียงก็ไพเราะทั้งสองคนนะครับ ก็ชื่นชมนะครับละเอ่อคิดว่าเอกเราน่าจะคนไม่เยอะ แต่มีศักยภาพขนาดเนี้ยถือว่าเก่งมากๆ ขอชื่นชมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะขอไม่ตุยอีกอ่าเสียงหนึ่งนะคะอ่าน้องผู้ชายจะมีปัญหาเรื่องการลงเสียงต่ำนะคะอ่าด้วยด้วยโทนเสียงเราต้องมาปรับคีย์ให้เข้ากับผู้หญิงนะคะ แต่ผู้หญิงชื่นชมเสียงพุ่งมากนะคะ แล้วก็น้องสวยกว่าใน เอ็ม วี นะคะ เอ็ม วี ดูอายุมากกว่าเยอะ แต่พอตัวจริงแล้วสวยมากนะคะ สวยแล้วก็จริงๆ เริ่มต้นก็ใจใจเริ่มฝ่อเหมือนกันนะ พอดนตรีมาก็เหมือนที่อาจารย์พูดว่าพอเข้าพระเข้านางนะคะ แต่การรำวันนี้ยังไม่เข้าพระเข้านางดีเท่าที่ควรเพราะว่ามาตรฐานคู่แรกมามันเริ่มเริ่มจะรีรีลงเรื่อยๆนะครับ พยายามนะคะคู่ต่อไปนะครับ เพราะว่าของกรรมการจะเห็นมาตรฐานที่สร้างไว้สูง พอเรามาปั๊บนี่อย่าให้ drop เด็ดขาดนะคะ แต่ชื่นชมน้องผู้หญิงสวยขึ้นมากนะคะ จริงๆไม่ตู่ดูใน เอ็ม วี ว่า โทษนะแบบติงเรื่องคิ้วเลย กลับไปดูนะคะ คิ้วแบบนาคำไฮมากเลยนะคะ ตอน เอ็ม วี นะ อันนี้บอกตามตรงเลยตัวจริงเนี่ยสวยเลยนะคะ รอดนะคะ แล้วน้องผู้ชายท่ารำนะคะ พยายามอย่าให้มันอย่าอย่าให้เดี้ยงมากนะคะ จริง ๆ แล้ว เรื่องคีย์เสียงแล้วก็สำคัญที่สุดคือ เวลาเราลำลำลำลองนะ ล่ำลองค่ะนะคะ แผลมันจะเห็นชัด แต่เมื่อมาเพลงสุดท้ายรอดหมดเลยนะคะ อันนี้ชอบยิ่งโหนเสียงลาลาลาอะไรเงี้ยแม่ตู่ชอบมาก ชอบมากที่สุดเลยมีเสน่ห์ค่ะ รวมๆแล้วได้ค่ะ ผ่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับที่ให้คำแนะนำกับน้องๆสาขาวิชาการศึกษาพิเศษนะครับบ่ธรรมดาไอ้มักเท่านั้นแม่ลาลาลาคือท่านคณะกรรมการเพิ่นว่ามวนขากท่อนนี่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้องๆสาขาวิชาการศึกษาพิเศษอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวให้น้องๆเก็บตัวด้านหลังเวทีนะครับ
การศึกษาพิเศษค่ะ อ่ะเดี๋ยวพักผ่อนด้านหลังเนาะ โอ้ย